สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันมีรถสวยนะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาแนะนำให้คุณลูกค้าดูเลยนะฮะในส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นยอดขายดีนะครับเรามีสต็อกรองรับเยอะนะฮะในร้านของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องหาตอนเดียวราคาไม่เกินเลข4นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกับคันนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux REVO นะครับ 2.4 ตัว J Manual นะฮะรถปี 2016 นะครับเป็นตอนเดียวรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากนะครับแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านนะฮะให้ความนิยมกับตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่านบอกราคาก่อนเลยนะฮะ399,000 บาทนะครับของแต่งครบผ่อนไม่เกิน 8,000 จดทะเบียนลงเล่มพร้อมตัวรถสวยเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของตัวรถกันสักนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับในส่วนของขาวของโตโยต้าเนี่ยนะฮะมันจะเป็นขาวแบบ super white นะครับและก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับกันชนหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะฮะ สำหรับตัวเครื่องนะครับถ้าเกิด 2.4 เนี่ยนะครับปี 2016 เนี่ยมันจะเป็นตัว 2GD-FTV นะครับ 2,393 cc นะฮะเป็นตัวเกียร์กระปุก 5 สปีดนะครับตัวเครื่องสวยนะฮะไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับแห้งๆเลยนะครับรถสวยโครงสร้างสวยบอดี้สวยนะครับด้านหน้านี่สวยเลยนะฮะคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับหรือว่าในส่วนของตัวตะเข็บต่างๆนะฮะเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ตัวนงตัวน็อตนะครับฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับตัวเพจนะฮะสติ๊กเกอร์มอกนะครับทุกอย่างนะฮะสามารถเช็คศูนย์ได้นะครับรถเช็คศูนย์ได้เลยนะฮะรถสวยนะครับไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเรารับประกันเลยว่ารถที่ใช้งานตอนเดียวนะฮะที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์แบบนี้นะครับเราคัดมาแต่รถสวยให้คุณลูกค้ามาใช้บริการกับทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็นด้านหน้านะครับเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะฮะใครสนใจดูคลิปนี้แล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับตัวรถด้านข้างก็เป็นสีขาวนะฮะสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายกระบะนะครับคันนี้เนี่ยเรามีการเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในนะฮะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคลีนให้ใหม่เลยนะครับและเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเดี๋ยวมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับให้รถมันดูสวยกิ๊บเหมือนกับคุณลูกค้าได้ออกป้ายแดงเลยนะครับในส่วนของราคา 399,000 บาทนะครับตอนเดียวคันนี้มีของแต่งครบนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูอย่างแรกกันก่อนนะครับในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะครับคันนี้เราใส่เป็นล้อเวลขอบ 18 นะครับ รีโวก็จะเป็นตัว 5 รูนะครับเป็นเวลดีเซนตินะฮะส่วนยางนี่ก็เป็นปี 2020 นะครับซีรีส์ยางนี่ก็จะเป็น 235 45 18 นะครับคราวนี้นะครับมันจะมีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็มันก็แตกย่อยออกมาอีกทีนึงนะครับสมมุติว่าตัวรถ 1 คันเนี่ยเราวิ่งไม่เกิน 2 ตันนะฮะวิ่งไม่เกิน 2 ตันนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นล้อแม็ก4ล้อตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นแบบ standard ของตัวรถเดิมๆมันอยู่แล้วนะครับก็คือแม็กคู่หน้าขอบ 18 นะครับหลังกระทะผ่าแล้วก็ยาง XCD ตรงนี้เราก็มียืนพื้นให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเวลไม่ชอบเลือกลายได้นะครับมาเลือกสรรเอาได้ที่ร้านเลยนะครับพวกพิมพ์นิยมอะไรต่างๆแบบนี้ทางร้านเรามีให้ครบนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับกระจกนะฮะมองข้างก็เป็นสีดำด้านนะฮะเป็นการตัดตัวรถเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันเป็นตัว J Manual นะฮะถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ 2.4 นะครับ ตัวสีด้านข้างนะครับเดิมๆโรงงานเลยอย่างที่บอกนะฮะตอนเดียวแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวกระจกแบบนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นใส่พวกกระจกซิ่งอะไรแบบนี้ก็ได้พวกกระจก half square นะครับพวกนั้นกระจกพวกซิ่งนะครับส่วนคันนี้เนี่ยยังไม่มีเจ้าของนะครับเราเลยใส่ล้อหลังเป็นกระทะผ่า 15 นะครับแล้วก็ยางมิชลิน XCD ปี 2020 นะฮะทุกคันนะครับเราจะใส่มิชลินไว้ให้หมดนะฮะเพราะว่าอะไรนะครับมันเป็นยางที่ไว้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับมันจะไม่เหมือนเนื้อยางตัวอื่นนะครับประมาณ 8 ชั้นนะฮะยางที่ไว้สำหรับบรรทุกเลยนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราคิดเผื่อไว้ในการภาคหน้านะครับวันนี้เราอาจจะวิ่งน้อยวันหน้าเราอาจจะวิ่งเยอะนะครับใส่เป็นกระทะผ่าอย่างนี้ไว้ก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะฮะส่วนถัดมานะครับขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัวตู้ทึบนะฮะอันนี้เนี่ยคันนี้เราใส่ที่ความสูง2เมตร10นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาดูเนี่ยเฮ้ยงานที่ผมต้องใช้เนี่ยมันเป็นเมตร80นะฮะหรือว่ามันเป็น2เมตรสามารถเลือกได้เราไม่ได้ fix หรือว่าเราไม่ได้กำหนดอยู่แล้วว่าต้องเป็น2เมตร10อย่างเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่การใช้งานของคุณลูกค้าแล้วก็งานที่คุณลูกค้าเขากำหนดที่จะเอาไปวิ่งนะครับอันนี้ก็มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านได้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวสภาพด้านข้างนะครับสวยเลยนะฮะซิ่งจ๋านะครับรถมันมีทรงของมันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราจัดทรงอีกสักนิดหน่อยหล่อนะครับตรงนี้ถ้าเกิดอยากให้ครบจากที่ร้านเลยเราสามารถทำตรงนั้นให้คุณลูกค้าได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับฝาท้ายรีโวคันนี้เดิมโรงงานนะครับรถสวยนะฮะฝาท้ายสวยเลยนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับไฟเบรกดวงที่3นะฮะเป็นแบบ LED นะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็นี่คือในส่วนของตัวสภาพด้านหลังตู้เลยนะครับก็จะมีแผ่นกันรอยนะฮะไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะตรงนี้เมื่อกี้อ่านลืมพูดไปนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับบางทีถ้าเกิดเราใส่เป็นล้อกระทะแล้วแต่ว่าบรรทุกเกินกว่านั้นนะครับอยากให้ทางร้านเสริมแหนบให้นะครับ1แผ่น2แผ่น3แผ่นก็ว่ากันไปนะครับนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าด้วยนะครับเราจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยให้มันครบภายในร้านเดียวเลยนะครับความประทับใจ กับตัวสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับได้ครบจบภายในร้านเดียว ตรงนี้อันรับรองนะครับว่าคุ้มแน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านนอกรถทั้งหมดทั้งมวลนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครดูแล้วถูกใจใครดูแล้วชอบใจอยากเป็นเจ้าของนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะคันนี้เรามีสต็อกที่ร้านเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาถูกผ่อนสบายนะครับไม่เกิน 8,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับสำหรับตัว 2.4 เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับมาให้ด้วยกันถึง 3 จุดนะฮะก็คือฝั่งคนนั่งข้างคนขับ 1 ใบนะครับพวงมาลัยคนขับอีก 1 ใบ แล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับอีก 1 ใบนะครับถัดมาในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับหรือว่าเครื่องเล่นอะไรแบบนี้นะฮะก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับแล้วก็ตัว CD วิดีโอ MP3 นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ AUX นะฮะ USB นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นี่เป็นแบบปรับ manual นะครับส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยอย่างที่อันบอกนะมันเป็นตัว J manual นะครับก็คือเป็นกระจกแบบปรับมือหมุนนะครับเป็นกระจกแบบปรับมือหมุนนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องกระจกเนี่ย ถ้าเกิดเรามองว่ารถที่ใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้า แล้วก็ต้องเป็นรุ่นนี้ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเราทำไฟฟ้าในแบบของเราให้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับตรงนี้เนี่ย 2.4 เนี่ยขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันนะครับถ้าเกิดเราวิ่งในระยะทางที่แบบ standard ยืนพื้นเลยนะครับอันนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าหลายคนที่ออกจากร้านเราไปเนี่ยนี่ผมถามให้เรียบร้อยแล้วนะครับยืนพื้นเลยนะฮะในเรื่องของการกินน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ค่อนข้างที่เยอะเท่าไหร่นะครับมันตัดในส่วนของตัวแรงม้าออกจริงนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว แรงบิดนะฮะหรือว่ากำลังเครื่องอะไรเงี้ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับสภาพเบาะสวยกิ๊บเลยนะครับแล้วก็ตัวช่องไฟเพดานนะครับที่เก็บแว่นตาอะไรงี้ก็มีให้ครบนะฮะนี่คือในส่วนของตัวรถที่เป็นภายในนะครับอย่างที่อ่านบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันมีอาการเราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับคุณลูกค้าลองคิดดูแบบนี้ก็ได้นะฮะตัวรถคันนี้เนี่ยเราวิ่งใช้งานนะครับเหลือตังเก็บมากมายผ่อนไม่เกิน 8,000 นะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมตรงนี้เนี่ยใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยมาทดลองขับได้มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับผม โอเคนะครับเราดูตัวรถตอนเดียวคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Hilux Revo นะฮะ 2.4 ตัว J Manual นะครับรถปี 2016 นะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีนะครับหรือว่าเงินเดือนเกินครึ่งหนึ่งของยอดผ่อนนะครับใช้เงินรถเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งอันเพิ่มเติมตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามว่าในเรื่องของระยะในการใช้งานเนี่ยนะฮะสำหรับตัว REVO 2.4 ปี 16 แบบนี้นะครับที่ร้านเราเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับถึง 130,000 นะฮะจะประมาณนี้หมดเลยนะครับใครสนใจ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้สำหรับคุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่อีกสักนิดนึงนะครับแจ้งข่าวสารนะฮะสำหรับใครที่อยากดูรถเก๋งนะครับรถ PPV SUV รถครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นตัวกระบะ4ประตูตัวสูงตัวเตี้ยนะครับ คลิกที่ช่องด้านซ้ายนี้ได้เลยนะครับเป็นอีกช่องหนึ่งของเราเองนะฮะเราก็จะแยกให้คุณลูกค้าเนี่ยดูได้แบบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ โอเคสวัสดีครับ